คลิปนี้เรามาดูข้อผิดพลาดของการก๊อปลิงก์ของเรากันนะครับ ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ ผมเลยมาบอกวิธีแก้ไขนะครับ คนที่ไม่รู้มากอย่างผมหรือว่าบางทีเกิดจากความสะเพร่าเรานะครับ การก๊อปลิงก์เราก็ก๊อปไปไม่สมบูรณ์นะครับทำให้เราเสียหายได้นะครับ พอคนเข้ามาลงสมัครอ้าวไม่ใช่ลิงก์เรานะครับ เช่นนะครับ ลิงก์การสมัครนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวท้ายตรงนี้นะครับ ต้องเป็นรหัสของเรานะครับ สมมุติว่า เราก๊อปไปให้คนอื่นลงนะครับ เราก๊อปตรงนี้ไปนะครับ สมมุติว่าเราไปวางในไลน์นะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่คลิกเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ แต่ในไลน์อ่ะมันพื้นที่แคบใช่ไหมครับ สมมุติว่า เราจะไม่เห็นตัวนี้นะครับ เราจะเห็นแค่ตัวนี้นะครับ สมมุติว่า เขาจะเห็นสั้นๆ แล้วก็เขาจะมีจุดอยู่นะครับ เราจะเห็นของเราเท่านี้นะครับ แต่หลังจากนี้มันจะมีเป็นรหัสเรานะครับ แต่เมื่อเรา Copy Link ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเรา Copy Link ตรงนี้นะครับ Copy ไปนะครับ ตอนนี้นะครับ รหัสเราหายไปแล้วนะครับ รหัสที่เราซ่อนหายไปแล้ว เพราะว่าเรามาก๊อปจากลิงก์ไงครับ พอเราเอาไปวางนะครับ สมมุติว่าผมวางให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เลขผู้แนะนำของเราก็จะไม่มีนะครับ ถ้าคนอื่นมาลงทะเบียนกลายเป็นว่าไม่ใช่ของเราเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อมาเป็นลิงก์แล้วเราจะก๊อปไปวางที่ไหนต่อ เราต้องสังเกตจุดนี้นะครับ ว่าเรามองไม่เห็นรหัสเราตัวหลังสุดนะครับ เป็นเพราะว่ามันซ่อนอยู่ หรือว่าเราก๊อปไม่หมดนะครับ ถ้าก๊อปไม่หมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับก๊อปไม่หมดนะครับ มันก็จะไม่เห็นรหัสของเราเลยนะครับ ดังนั้นเราจะไปปล่อยลิงก์ที่ช่องทางไหนในโซเชียลของเรานะครับ ไม่ว่าจะ Line Facebook Instagram YouTube Twitter นะครับ ให้เราดูให้ดีก่อนนะครับ ของที่ต้องมีรหัสเราก็คือตัวท้ายเนี่ยมันต้องมีรหัสเราอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเลขผู้แนะนำมันต้องมีรหัสเราอยู่นะครับ ถ้าไม่มีนี่ใช้ไม่ได้นะครับ บางทีเราก๊อปไปหลายๆครั้ง แล้วก็มันก็แอบซ่อนอยู่ หรือว่าเราก๊อปไปพลาดนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีรหัสของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเกิดด้วยกับตัวเองเลยนะครับ ไปปล่อยลิงก์ที่ไม่มีรหัสเราตั้งเยอะแยะเลยนะครับ นั่นก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะเสียประโยชน์ตรงนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ